สบายสบายแบบลูกอิสานสวัสดีครับ คลิปนี้เฮาก็สิมา ให้คำตอบสำหรับ FC ที่เพิ่นถามเข้ามาในคลิปที่เฮ็ดบันไดนะครับว่าถามว่าไม้ไผ่ที่เฮาเฮ็ด บันไดนั่นเป็นไม้ไผ่อิหยังนะครับก็สิ มีคำตอบนะครับในคลิป เป็นไม้ไผ่สังไพรนะครับนี่ครับ เป็นกอไม้ไผ่สังไพรนะครับ ที่เฮาไปเฮ็ดบันไดไม้ไผ่นะครับบันไดเกิน ที่ใส่ในหน่วยงานใน ขึ้นเสาขึ้นหยังนะครับ ครับกอไม้ไผ่สังไพรนะครับเนี่ย ที่เฮาไปใส่เฮ็ดบันไดครับ เฮาก็มาตัดแล้วเฮาก็เอาไป ทำการเจาะนะครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งครับ ครับหลังจากเฮาได้ไม้ไผ่มาแล้วเฮาก็มาตัดเกียนหัวเกียนท้าย แล้วก็เฮาก็เจาะหูครับ นี่ครับ เจาะเพื่อใส่ขันนะครับ ครับ ครับ บันไดไม้ไผ่ครับ มันเจาะเรียบร้อยเราก็มาทำการ เฮ็ดขันมันครับ ขันมันก็นี่ครับเราก็พาไม้ออกมา เป็นอย่างสีก่อนนะครับ พามันเป็นสีเป็นสีเราก็ เราให้มันล้มหูได้ตามขนาดครับ เราก็ เอามาอบครับทั้งนี้ครับ ลมควันอบ ครับ ขันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นะครับเอาเกียนให้มัน เข้าตามรูปตามหูมันแล้วเราก็เอามา อบครับเพื่อบ่ให้มอดจอครับ แบบนี้เราก็สิดังไฟอบ ครับเราก็สิดังไฟ แล้วก็อบจังซี่ละครับ กันมอดอย่างดีเลยครับ จากอบขันแล้วเราก็จังสิประกอบครับ ยังคอยเบิ่งขั้นตอน ต่อไปนำกันอีกครับ ครับ จากที่เราเจาะหูแล้วครับ เราก็ทำการ ร่นเพื่อ บ่ให้มอดเจาะครับ เป็นประมาณนี้นะครับ เราก็จะเผาร่น บ่ให้มอดเจาะนะครับสำหรับแม่ของมันขันบันได ครับค่อยเฮ็ดไปจังซี่ล่ะครับ
ถ้าเฮาดังใส่ก้อนกองดินมันลมพัดมันบ่ถึกไม้ไผ่เฮาต้องเผาใส่ถัง
ครับเราต้องเฮ็ดถังใส่จังซี่แล้วครับ ความร้อนจังทั่วถึงครับ เปลวความร้อนจะขึ้นมาพอดีเลย ครับ ขั้นตอนการร่นจังซี่ครับ ก็สิร่นไปเรื่อยๆครับจนบัดสุดปลายนะครับ ครับสิร่นไปจังซี่ละครับจากเฮาเผาขันแล้วเฮาก็มาใส่จังซี่ละครับ
อืม
ใส่แล้วก็ถักลวดเขา
โอ้ บอกสู่เขาฟัง
<laughs> ถักลวด ลวดกันสนิมอย่างดีเลยครับ ใส่ในการ ถักเพื่อให้มัน แน่นหนา ครับ แล้วก็ถักเขา ใส่ขันแล้วใส่ลวดแล้วก็ถักเขานะครับให้มันแน่นหนาเขาครับ13ขันยาวจักเมตร
6 เมตร 50
6 เมตร 50นะครับความยาว สามารถขึ้นสูงได้
ใส่มาตรฐาน ทุก บริษัทที่ว่าที่ 3EB ผู้รับเหมาทั่วไป ใส่ได้ ระดับเดียวกันเบิด 11 กับ 13
ครับ เป็นใส่มาตรฐาน สำหรับใส่ในหน่วยงานก็ได้ครับใส่น้ำเฮือนน้ำซ่านก็ได้ครับผู้ใดอยากสร้างสื่อไปใส่ท่าทรงท่าสีเกิดหลังคาอะไรเบิด นะครับไม้ไผ่สร้างไพรนะครับ นี่ครับ ตรงมาตรฐานครับแต่ละอัน รับไม้ไผ่สร้างไพรนะครับ สามารถ เฮ็ดได้อยู่ได้หลายปีครับ เพราะว่าลมควันร่นอย่างดี อบอย่างดีครับ ขั้นตอนแต่ละขั้นตามที่ใดครับ ครับ
ของใต้ของทางปลายมันก็ เพราะว่ามันซื่อบ่ซื่อ
ครับ ต้องความตรงมาตรฐานนะครับ สำหรับบันไดไม้ไผ่ครับ ทักลวดเขาเรียบร้อยครับ ประกอบคันเขาทักลวดเขาครับ ตัวนี้ร่นเรียบร้อยแล้วนะครับ ลวดกันสนิมอย่างดีครับ นี่ครับ มาตรฐานครับ 6 เมตร 50 ครับผม เป็นบันไดไม้ไผ่นะครับ นี่แหละครับพี่น้อง เดี๋ยวผมก็สิพามาเบิ่งครับ ไม้ไผ่สร้างไพรบ่มันสามารถเฮ็ดได้แต่บันไดนะครับ สามารถเฮ็ดโครงหลังคานี่ก็ได้ครับ ถ้าลำ ใหญ่ของเขาครับ ก็สามารถเอามาเฮ็ด โครงได้ครับ งบประหยัดครับ นี่ครับ จากไม้ไผ่สร้างไพรนะครับเนี่ย สามารถเฮ็ดโครงหลังคาได้นะครับ โครงหลังคาคอกไก่ครับ จากไม้ไผ่สร้างไพรนะครับ นี่ครับ เป็นงบประหยัดครับ สำหรับเฮ็ด เล้าไก่คอกไก่ครับ นี่ครับ ข้างในก็สิเป็นไก่ครับ ทายาทของเราก็ออกมาเรื่อยๆครับ เนี่ยครับ แล้วคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับ พ้อกันใหม่คลิปใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ